นี่มาถามข่าวแม่ลำพูนนี่ เป็นจังไดแน่จ้า
จะ
เฝ้าระวัง
ขอระวังครับผม
<laughs>
อยู่ในช่วงอาการ
น้ำไหลน้ำเสือน้ำไหลยัง
บอครับ
ไม่ไหลเหรอ ไป หาเจ๊หน่อย
ผู้สาวกับควักไวไวผู้บ่าวกับ
เจ๊
เอ้ย ผู้บ่าวกับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพายมิ่งมงคลด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เต้ามิ่งจะไปเที่ยวไหนเนาะ
เข้าบ้านดิ เอาละ เข้าบ้านบ่ เข้าบ้านดิ
ไปเที่ยวด้วยกันกับมิ่งนะคะแม่ มาบ้านเหรอแม่นบอ ไอ พี่เสือ อุ้ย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 องครักษ์พิทักษ์มิ่งอุ้ยมิ่งจะไปไหนอะฮะ
ไปไหนนี่ เราจะไปคุยธุระ ไปธุระ
ไปถามข่าวแม่
เออ ลำพูนนะ
ลำพูนเบิง้
โอ ป่ะ คอยพี่อยู่นะ
ไปน้ำกันค่ะไปน้ำกัน วันนี้เราจะมาเยี่ยมนะคะ
ทำข่าว
มาเยี่ยมยามถามข่าวนี
เอ้ยบ่าพูดอะไรอยู่มึงพูดมากคน
่
โอ้
เจลำพูนนะคะ มาถามข่าวเพิ่นเป็นจังได
พี่เลิกเดี๋ยวนี้พี่เลิกเดี๋ยวนี้
ออกกำลังกายน้ำ มือแรงค่ะ
หัวหน้าพี่ไปไหน คนไทยคลิปอยู่ปะ
อ๋อคุณเดียว พ่อเสืออยู่นู่น นะไป
ใส่ลำพูนอยู่ใส่พูดหมด พี่ ใส่สามอยู่ใส่ลำพูนอยู่ไหนหมด ผมพูดเรื่องไปก่อนว่าไปเปิดทางว่ะ
ฮะ มาถึงแล้วนะคะนี่บ้านพี่บัวนะคะซุ้มพี่บัว เขาสิมาถามข่าว แม่ลำพูนค่ะ สวัสดีค่ะมีคนอยู่ไหมคะ เอาไม่อยู่ <laughs> เอาพี่บัวล่ะ ใส่ พูดคุณติ โอ้ อู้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 มาคุยสาวมิ่งมิ่งจีบสาว จีบสาวเร็วๆ
เอ้า
จีบสาวกันลูกจีบสาวกัน
นี่
บนนอนเจ้าจีนี่
แม่นอนเฝ้า ระวังถือเห็ดอยู่นี่
เฮ็ดคนเฮ็ดสร้าง
เห็ดคน
สาวนาโน
เศร้าๆ หาเด็กหน่อย ตกสร้างเลย
พุ่น เพิ่นกัด โอ้ยมาให้เช็คเนี่ยนะเพิ่นว่า อัน ได้ยินว่าขาหาใหญ่ว่าสั่นแมนบอ มาให้เช็คแน
มีเรื่องมาสอบถามนี่เดี๋ยว
่
ว่า
ไม่ได้ตัว
นี่มาถามข่าวแม่ลำพูนนี่ เป็นจังไดแน่จ้า
จะ มี
เฝ้าระวัง
ขอระวังครับผม อยู่ใน
<laughs>
น้ำไหลน้ำเสือน้ำไหลยัง
ช่วงอาการ บอครับ
ไม่ไหลเหรอ
นี่จะเงียวเงียวหยอด
อืม อันนี้จะเป็นที่นอนของพ่อเสือนอนเฝ้านะคะ นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่พ่อเสือมานอนเฝ้า
เด็กก็เฝ้าคือมิ่งเหรอ
นอนเฝ้าคือมิ่งค่ะ
เนี่ยแต่ของมิ่งอยู่นมไหลก่อนเนาะ
น้ำครับ
บ่ไอ้น้ำนมไหล
น้ำนมไหลก่อนตัวจ้า
เนี่ยมันสีมันอันนี้ตัวเวลามันมีโตไหม
ของมิ่งแค่เดือน
24 23กว่ากับ24
เกือบ 24 เด้อจ้ะ
อ๋อ 23กับ 24แล้วน้ำนมไปไหลช่วงเดือนไหน
ก็ประมาณ23 23เนี่ย
ใกล้สิออกแล้ว
23 24
ใกล้สิออกเลยเด้จ้ะ
ระวังเลยครับระวังคนด้วย
มันเว
คือนาโน่ครับนาโน่
ลาเขาบิดตัวไหม น้ำนมจะพุ่งเลย ชัดมาก
บิดซ้ายกระจวกบิดขวากระ
อ๋อ ตอน 23
แต่ว่า
จวก
24
น้ำนี่จะไหลประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ตอน23 24
ประมาณ23ถ้าเป็น เขาบอกว่าถ้า20 22 20ขึ้นนี่เป็นช้างพลายช้างตัวผู้
วันนี้อันนี้ให้สีดอป่ะ
ไม่รู้
ที่ว่าช้างพลาย
<laughs> สีดอมิ่งมานี่
ไปจิ้มแขว
ในพิมพ์เขียนว่าอย่างไร
ฮะ
ในพิมพ์เนี่ย
พลาย
พลาย
แมน
เอ้า แสดงว่าเป็นสมมติว่าเป็นเกิดมาได้ 3-4 วันใช่ไหม
แจ้งเลยแจ้งพลายเลย
แจ้งเป็นพลายเลย
แมนจ้ะ
แมน
แจ้งเป็นพลายเลย
มันจะได้เป็นเคสเท่า
แมนแก้วบ่
เอ้าแล้วถ้าสมมติ เขาแจ้งเป็นสีดอแล้วถ้ามีงานเนี่ยต้องไปแก้ป่ะเคยเห็นป่ะ
ก็เป็นได้อยู่เลยล่ะ
มันก็ต้องแก้ไขได้ล่ะจ้ะ
ไม่ใช่ที่ดอหรอกเนี่ยเขาแจ้งพลายเลยตัวผูกพลายกันเลย
โอ้พายก่อนเลย
เห็นแต่ก็ มึงบอกคนนี้นะคุณเด้อ
อย่างลูกมาเนี่ย
ระวังกันนะครับ
พายมิ่ง
วันนี้เราก็ได้มาถามข่าว
มันมีอยู่ระวังกันเด้อ ออกไปยังไปไกลครับผมว่าคนมันมาอยู่
เจ๊ลำพูนนะคะ จริงๆเราจักเดือนละค่ะ ตอนนี้อายุ
อันนี้คือการเล่นกับแม่นี่
20 21 22
22ใช่ไหม
22 ที่18เนี่ย 21ครับ
โอ้
22 เดือน
22ลืมไปว่าจะเลย
ตอนแรกโอ้ยมิ่ง
ลุ้นนะคะ
ทางนี้ไหลแค่ประมาณ
แม่
นี่ยังเขามาเล่นอยู่เลยมันเป็นยังไง
22 บ่กล้าเข้าไปดอก
แต่ระวังแต่ตัวนี้
เจ้าของก็ไปอยู่เจ้าของคนไปอยู่
แต่เป็นเรื่องกว้างของมัน
ลุ้นไปด้วยกันนะคะ
คนผิดบ่
ลูกกำลังบอกหอมว่าเลยว่า
เสือขยะน้ำเสือ ขยะน้ำ
กำลังพูดถึงเมื่อวานว่าถ้าช้างจะออกลูกต้องมีบ้านนิ่งมานอนเฝ้าด้วย
โอ้ ผู้บ่าวน้อย อีหลีจ้ามานอนเฝ้าเป็นเดือน เนี่ย เป็นเดือนเลย
ไม่มันช่วงโควิดไงก็ต้องมาเฝ้าสิ
เออว่าไม่ใช่เดือนสิ
ช่วงโควิด3 เดือนเนี่ย
ขายของ
3 เดือน
ก็ได้
แม่
3 เดือน
เงินเจ็บเบิดคลอวะ
บ่ได้ขายของเนาะเขาปิดตลาดแม้ช่วงโควิดน่ะ มานอนเฝ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเราต้องสั่งนี่นะครับผมนะครับ น้ำลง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 
โน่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 
พี่บัวรูปหล่อของเรานะคะพูนพี่บัวรูปหล่อ
เพิ่นมีเลดว่าเลดอะไรเลด
อยู่ข้างในคุณ
หาแบบโซ่คดมามีวะ โซ่คดใหญ่ๆไหม อะไรโน
เอาไปให้ลูกชายจีบสาวเนี่ยจักหน่อย
จีบสาวไหนเขาไม่สนใจนี่
ฮะ
นี่
อันนี้ท้องอยู่ป่ะครับ
มา ไป
ครับผม
ไปหาเจ๊หน่อย
99.99% ครับ
ผู้สาวกับควักไวไวผู้บ่าวกับ
ไปเจ๊
เอ้ย ผู้บ่าวกับ กินอย่างเดียว
คุณตาบอกว่าจะเอาเข้า
อยู่กับแม่ลำพูน
พ่อ ของเนี่ย มาโน
โอ้อันนี้23กับ24 23 เดือน
แม่นค่ะ
บ้านตาการ
จำมือ23 เดือนครึ่งไหม
23 เดือนเกือบ24อ่ะ
แม่ลำพูนใกล้คลอดแล้ว
ครึ่งไหม 23 เดือนครึ่ง
22 มื้อ
2 เดือนครับผม
แม่นมิ่งนี่คักอีหลีเด้
23 กับ 22 วัน
23 เดือน 22 มือ
เนี่ย
ช้างงาม
แมนควานผิดจำมือทับผิดหรือเปล่า
กระทับถ้าทับผิดมันก็ต้องเป็นตัวหน้ามันทับคนอย่างนี้
มันสิเป็นอีกโตหนึ่งเพิ่นว่า
แต่ว่านี้ไม่ผิดหรอกเพราะว่า ถ้าทับของมีโชคเนี่ยไม่ผิดหรอก
แม่นเนาะเพราะว่าหน้าก็คล้ายๆกับ
คล้ายกัน
ตระกูลนั้นตระกูล
ใช่
เขานะ
กินอย่างเดียวเลยค่ะบ่ได้
ไม่สนเลย
สนนี่ยังเลยหุ่นผู้สาวกับควักไว้ไว้อยู่
แต่น้ำเศร้าไหลหรอวะ น้ำเมือก
หรือว่าไหลไปเงี้ยว
ลูกไฟช็อต
โอ้กะไก่แล้วล่ะสนะ
โอ้ ยนานถ้าว่าไหลนี่นับไปเลยไปเลยเกือบ3-4 มื้อ
เมื่อวานก่อนขี่น้อย
โอ้ขี่ด้วย
บัด เมื่อวานขี่ใหญ่
น้ำนมไหลยัง
บอครับเท่าไหร่
อ๋อ
ไปจับดู
แต่ละเชือกก็ไม่เหมือนกันนะคะ
ตึงบ่ ฮะ เสือจับดูตึงไหม เขามันเข่งไหม
ตึงอยู่
เข่งอยู่นะ
จอก็จับมือหวะถูกเลย
แม่ม่านเนาะก็ธรรมดาแหละ
ถูกเลยจับมือหวะ
สร้างนี่หูเพจบ่ครับว่าอยู่ในท้องนี่เพจ
บ่รู้ครับ สาเศร้าแต่ขึ้นโอเคเลยมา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 
เทคโนโลยี
มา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 ไป
โอ้ย
มา
มิ่ง
มา
เราก็เข้ากับรุ่นตามอายุขั้นของเขาไหมคะตามเดือน
ไป มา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 
อ่ะลูกหลานไปพูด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 มิ่งมิ่งไป
ความสะอาด
พอดีว่ามีธุระนะคะธุระคุยกับพ่อเสือ
แห
น้ำละกะ ได้มีโอกาส ได้มาถามข่าว แม่ลำพูนน้ำค่ะ
ยัง เรา
เฮียบัวของเราก็อยู่นู่นนะคะอู้เฮียบัวรูปหล่อ พี่ชื่น แม่ไพบูลย์นะคะ
เอ๊ะ นี่ไง
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม1ไลค์1แชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากความน่ารักของน้องมิ่งนะคะ ได้ มื้อนี้ได้มาเที่ยวบ้านพี่บัวนะคะ มาถามข่าวแม่ลำพูนค่ะ <laughs>
จำได้เหรอ
ไอ้หยังคือเฮ็ดจังสัน <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่ๆ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
รูปรอแต่ว่าให้